โอเคครับวันนี้นะครับบังแฟนมาถึงเกาะยาวใหญ่และก็มาอยู่กับท่านนายกนะครับสลามุอะลัยกุมครับ
สลามครับ
อ่าแล้วทราบว่าจะมีงานท่องเที่ยวใช่ไหมครับท่านนายก
ใช่ครับ
โอเคให้แนะนำ
นะครับ
แนะนำแนะนำที่ครับ
อยากเชิญชวนนะครับเกาะยาวใหญ่จะจัดงานเปิดโลกท่องเที่ยวทะเลเกาะยาวนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์เกาะยาวใหญ่ วัน ศุกร์ที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดธันวานี้ครับ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับ
อื
มาชม
ม
วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ การแสดงนะครับของหลวงโลกล้านล้านของเราและก็ของชาวบ้านของเรานะครับ
จัดตรงไหนครับท่านนายก
สามคืนนะครับก็คนนี้จัดเตหัวสะพาน
หัวสะพานเลย
เรือบ้านของเฮียครับ
อื
สะพานจากเรือบ้านของเฮียครับ
ม ครับผม
ขอบคุณครับ
ไฮไลท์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 มีอะไรครับไฮไลท์
แล้วก็มีจะมีการแข่งเรือห้างยาวนะครับ อาจจะมีการแข่งเรือห้างยาว แข่งตกปลาแล้วก็มีปลาบนดนตรีครับที่ติดต่อมาแล้วก็มีไก่กะละมังมาแล้วนะครับ
อืม
อยาก
ก็คือมีทางข้องกิน
ครับ
มีทางการแสดง
ใช่ครับ
มีทางวิถีชุมชน
ใช่ครับ
มีทางข้องฝากชุมชน
ถูกต้อง
โอเคต้องมา
ผู้ประกอบการครับ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดธันวา
ครับ
ว้าวโอเคอินชาอัลลอฮ์เจอกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ